สนับสนุนรายการโดย โมโตโฮลิก
เฮ้ยคุณอั๋นกินอะไรไม่ดูแลตัวเองเลย
โอ้โหกำลังอร่อยอร่อยเลยคุณหมายถึงอะไรไม่ดูแลตัวเองคุณยง
คุณกินเยอะขนาดนี้ได้ยังไงอ่ะคุณมันมันไม่ดีต่อร่างกายนะเนี่ย
นี่นี่นี่ถ้าผมไม่ดูแลตัวเองผมไม่กล้ากินถึงขนาดนี้หรอกโดนัท Miracle Perfecta Slim เนี่ยช่วยผมไว้นี่สินค้าขายดีจากประเทศเกาหลีและเป็น้อันดับหนึ่งทั้งประเทศไทยและประเทศเกาหลีด้วยคุณรู้เปล่า
โอ เฮ้ยมันช่วยได้ขนาดนั้นเลยเหรอฮะคุณ
เป็นแบบ two in one ด้วยซ้ำไปอันนี้ผมอยากจะบอกคุณเลยว่ากินเนี่ยได้ทั้งลดความอ้วนและได้ทั้งผิวขาวด้วยมีส่วนผสมจากธรรมชาติช่วยในเรื่องเผาผลาญไขมันและดักไขมันที่กำลังจะเกิดใหม่กับคุณด้วยคุณยงไม่ให้ไปสะสมตามร่างกายตามส่วนต่างๆของคุณและช่วยในเรื่องดีท็อกอีกด้วยคุณยงรู้ไหมที่สำคัญนะคุณยงอาหารเสริมตัวนี้มีส่วนผสมของโสมคนจากประเทศเกาหลีด้วย
ว้าว อืม โอ้โห
โสมตัวนี้เนี่ยมันช่วยในเรื่องผิวพรรณคุณอ่าไม่ให้ดำขาวกระจ่างใสไม่เหี่ยวไม่โทรมเป็นไงสรรพคุณของเขา
อ่า โอ้โห ทุกอย่างนี่อยู่ในอาหารเสริมตัวนี้เลยเหรอคุณ
ใช่ทานง่ายๆทานตอนไหนแค่วันละหนึ่งแคปซูลเองคุณยง
โอ้โห
และที่สำคัญเนี่ยมีอย.รับรองด้วยไม่มี yoyo effect แน่นอนคุณยงถ้าของเขาไม่ดีจริงนะเขาไม่กล้าการันตีหรอกภายในเจ็ดวันถ้ากินแล้วไม่เห็นผลเนี่ยเขายินดีคืนเงินเลยนะคุณ
โอ้โห
ไม่ต้องถามอะไรแล้วคุณยง หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดเบอร์นี้เบอร์เดียวเลยครับตอบเรื่องปัญหาของโดนัทครับ ครับคุณอุ๊วันนี้แล้วก็ช่วงพี่วินของเราเนี่ยเรามีกิจกรรมดีๆจัดขึ้นมาด้วยสำหรับนักขี่บิ๊กไบค์ร่วมกันเลย
อืมที่โรงเรียนอนุบาลบ้านเด็กสารรักใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
นครปฐม
ถูกต้องอ่า
วิ ข้อมูลเป๊ะก็คือดีนะวันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นเหมือนตัวแทนของรายการเนี่ยรายการเราถึงแม้ว่าจะเป็นรายการเล็กๆก็ตามแต่ก็ได้มีส่วนร่วมช่วยกันแบ่งปันโอกาสให้กับสังคมรู้สึกแบบ
อืม อืม
รู้สึกสวยและทำบุญเลยอ่ะเอ้
โอ ยแล้วรู้ไหมว่าชื่อกิจกรรมเราเนี่ยชื่ออะไร
อ ดูสุภาพเลยนะคะกิจกรรมชื่ออะไรคะคุณอั๋น
นิดนึงก็ต้องนิดนึงสุภาพนิดนึง
เออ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 ได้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 
กิ๊กกับไบค์บิ๊กไบค์บิ๊กบุญครับ
วันนี้มีภาพบรรยากาศมาด้วยนี่นา
อ้าวต่อเนื่องเลยเหรอ
อืมไปดูเลยไหมล่ะ
ไปดูเลยอืม
ท่านผู้ชมครับ อย่างที่คุณอั๋นและคุณอุได้เกริ่นไว้แล้ว วันนี้เป็นวันของกิ๊กกับไบค์บิ๊กไบค์บิ๊กบุญครับ และนี่คือพี่ๆน้องๆชาว Gigubike ที่มารวมตัวกันเพื่อจะเดินทางไปด้วยกันครับ แหมคือมันต้องรวมตัวกันก่อนสักนิดครับ เพราะพวกเราอยากจะเดินทางไปถึงจุดมุ่งหมายอย่างพร้อมเพรียงกันโดยสามัคคีครับ ว่าแต่ระหว่างรอให้มาครบทุกคนทุกคัน เราไปดูกันเลยดีกว่าว่าบิ๊กไบค์ใจดีวันนี้ใครเป็นใครบ้าง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมรู้สึกยังไงครับมาร่วมกิจกรรมวันนี้
ร้อนครับ
ร้อน
อยากทำบุญครับ
อยากทำบุญ
นะฮะตอนนี้ก็เป็นนายกสมาคมอยู่พวกเราเป็นนายกสมาคมครับ
นายกอะไรครับ
ช่วยหมอนวดติดมุ้งลวดใหม่นะครับ
โอ้ใจบุญมากเลยนะเนี่ย
ครับกับติดเหล็กดัดให้เด็กรังสิตนะครับ
อืมระดับฟันเหรอ
เหล็กเหล็กดัดนะครับผมกันน้องหนีฮะ
อ๋อ นี่อัน
เปียกหมดเลย
ไปหมดเลย อย่าอาบน้ำไม่งั้นเถอะ
อยากอาบน้ำแล้ว
ไปทำบุญมันจะต้องมีอุปสรรคเป็นเรื่องธรรมดา
เปียกหมดเลยเนาะไปอาบน้ำไป
เออ
เสร็จแล้วอาบน้ำเสร็จแล้วอาบน้ำ
ก็ทำบุญเสร็จไง
ขอให้ได้บุญกันทุกคนขอให้ได้บุญกันทุกคน
คุณวันนี้รู้สึกไงครับ
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นขนาดไหนเจ๊
อิ่มบุญ
อิ่มบุญเลย พี่นะครับรู้สึกไงวันนี้
ครับตื่นเต้นเหมือนกัน
ตื่นเต้นเหมือนกันเลย
ครับไม่เคยทำมาก่อนเลย
นี่แล้วพี่มานี่ได้ไง
แว้นมา
แว้นมาใช่ไหม
ใช่
รู้สึกว่าแว้นมีสาระเขา
วันนี้ไม่มีสาระนะ
แว้นไปทำบุญ
โอ้โห
ไอ้ยะพี่ครับถ้าแว้นแล้วมันจะได้แพ็คคู่ทั้งเท่ทั้งมีประโยชน์แบบวันนี้อย่ารอช้าเลยครับผมขอชักชวนทุกท่านมาแว้นด้วยกันดีกว่า แต่ที่ผมว่าเด็ดจริงๆก็คือวันนี้เรามาครบทุกค่ายครับผมงี้ปลื้มครับก็ดันมีคันโปรดของผมตั้งหลายคันเพราะงั้นท่านผู้ชมครับผมขอตัวไปปลาบปลื้มใส่รถพี่ๆน้องๆเขาก่อนนะครับเฮ้ยอยากได้
เดี๋ยวเราจะไปสายสี่เนี่ยเดี๋ยวเราตามเกียร์สีขาวตามของคุณเล่เขารถผมคือสีเขียวเนี่ยเป็นรถกล้อง
ถึงตอนนี้พี่ๆน้องๆของเราก็กำลังออกเดินทางกันแล้วครับเป็นคาราวานบิ๊กไบค์บิ๊กบุญครับอย่าเห็นว่าเรากวนเมืองเลยนะครับวันนี้เราแค่อยากไปทำบุญเท่านั้นเอง ส่วนทางด้านน้องๆที่เรากำลังจะไปหาก็รออยู่อย่างตั้งใจครับรออีกนิดนะครับน้องๆบิ๊กไบค์ใจดีกำลังจะไปหาแล้ว ไม่นานครับเราก็มาถึงซอยกระทุ่มล้ม สิบแปด จังหวัดนครปฐมซึ่งเป็นที่ตั้งของโรงเรียนอนุบาลหมู่บ้านเด็กสารรัก อ้าวรีบเข้ามาจอดเรียงๆกันเลยครับน้องๆที่รออยู่ตื่นเต้นกันยกใหญ่เชียว แต่ถึงชาวบิ๊กไบค์ของเราจะอยากเจอน้องๆใจจะขาดแล้วแต่ยังก่อนครับเรามาฟังท่านผู้อำนวยการโรงเรียนก่อนนะครับท่านมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับน้องๆที่น่ารักของเราสักหน่อยครับ
เอาละครับตอนนี้เราก็อยู่กับท่านผอ.โรงเรียนอนุบาลบ้านสารลักษณ์นะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตรงนี้ก็จะมีเด็กที่มาคือเด็กที่หนึ่งยากจน
ยากจนใช่ไหมครับ
กำพร้าพ่อแม่
อ๋อ
หรือกำพร้าพ่อแม่ บางคนเนี่ยครอบครัวแตกแยก
ครับ
บางคนถูกทอดทิ้ง
อ๋อครับ
บางคนก็ถูกทารุณกรรมอีกนะ
โอ้ทารุณกรรมเลยเหรอครับ
ความเจ็บปวดในจิตใจก็จะมีก็จะมีผู้ปกครองมาฝากเด็กทุกคนมีผู้ปกครองนะครับอาจจะเป็นพ่อแม่เองหรือเป็นญาติ
ครับ อืม อืม
ครับที่รับรองให้เราดูแลได้
ครับผม
ก็มีเด็กตั้งแต่สามขวบถึงหกขวบ
อ๋อปกติเอ่อเด็กณปัจจุบันตอนนี้เอ่อมีมีอยู่กี่คนนะฮะท่านผอ
ตอนนี้ก็ปีหนึ่งจะรับที่หกสิบคนครับ
หกสิบคนใช่ไหมฮะไหนฮะ
ครับก็ถ้าจบเหมือนก็จบอนุบาลสามเนาะ
ครับ
ย่างหกขวบเต็มเนี่ยเราก็ส่งหนึ่งถ้ามีครอบครัวที่ดูแลต่อได้
ครับ
เราส่งถึงครอบครัว
ครับ
แต่เกิดว่าดูแลต่อไม่ได้เราส่งไปโรงเรียนหมู่บ้านเด็กที่กาญจนบุรีครับ
อ๋อมีมีมีเป็นเป็นเครือข่ายของเราอยู่ใช่ไหมฮะ
ก็จะเรียนปหนึ่ง เครือข่ายเขามูลที่เด็กอยู่ใช่ครับเป็นเด็กต่อ
อ๋อฮะ
มาแล้วครับน้องๆ ตอนนี้ที่เห็นเรียงแถวกันมาอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยเนี่ย ในใจจริงๆ อยากจะวิ่งเข้ามาเล่นใจจะขาด แต่อดใจไว้นิดนะครับ ก่อนอื่นเราต้องค่อยๆทำความรู้จักกันก่อนครับน้องๆ
เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้คาราวานบิ๊กไบค์ที่มาร่วมทำบุญนะฮะก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ตอนนี้เราให้พวกเขาเนี่ยพักเหนื่อยก่อนเรามาทำความคุ้นเคยกับเด็กๆกันก่อนดีกว่าชื่ออะไรครับ อะไรคิดถึงอะไรลูกชื่ออะไรครับ
กีตาร์
กีตาร์ชื่ออะไรครับ หนุนดูทางนู้นนะครับโอ้โห ยงบางทีอาจจะมีลูกคุณอยู่บ้างก็ได้นะในนั้นน่ะ อะไรนะคุณ ยังไงชื่ออะไรมั่ง ชื่อแอลชื่อแอล โอ้โห ดูดิ แปรงฟันทุกแปรงฟันทุกวันต้องเป็นแบบนี้นะ ไม่ได้แปรง
คุยกันเพลินทั้งคุณอั๋นและคุณยง หันมาอีกทีตอนนี้ชาวบิ๊กไบค์ก็อดใจไม่ไหว มานั่งล้อมวงกับน้องๆแล้วล่ะครับ คงต้องมีอะไรสนุกๆมาเล่นตามสไตล์กิ๊กกับไบค์แน่ๆ ท่านผู้ชมอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ เพราะช่วงหน้าสักครู่เดี๋ยวจัดให้ครับ